ผาเสวยเป็นจุดชมวิวที่สวยงาม ตั้งอยู่บนเทือกเขาภูพาน ในเขตบ้านแก้งกะอาม ตำบลผาเสวย อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ ห่างจากที่ว่าการอำเภอสมเด็จ สิบเจ็ด กิโลเมตร ความเป็นมา เดิมชาวบ้านเรียกว่าผารังแร้ง ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ในรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยม ราษฎรภาคตะวันออกเฉียงเหนือมาถึงบริเวณนี้ และได้ประทับเสวยพระกระยาหารกลางวัน จึงเรียกที่ประทับนั้นว่า ผาเสวย ลักษณะเด่น เป็นหน้าผาสูงชัน มองเห็นทิวทัศน์ของเทือกเขาภูพาน และพื้นที่โดยรอบได้อย่างสวยงาม มีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวจะมีหมอกปกคลุม มีร้านค้าขายอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการนักท่องเที่ยว มีศาลาพักร้อนสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการพักผ่อน กิจกรรมที่น่าสนใจ ชมวิวทิวทัศน์ ถ่ายภาพ รับประทานอาหารและเครื่องดื่ม เดินป่าศึกษาธรรมชาติ การเดินทาง จากตัวเมืองกาฬสินธุ์ใช้ถนนทางหลวงหมายเลข สอง หนึ่ง สาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนทางหลวงหมายเลข สองสามสามศูนย์ ผ่านอำเภอสมเด็จ และขับรถต่อไปอีกประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตร ก็จะถึงผาเสวย ข้อแนะนำ ควรเดินทางไปในช่วงฤดูหนาว เดือนพฤศจิกายน กุมภาพันธ์ เพื่อสัมผัสอากาศหนาวเย็นและชมทะเลหมอก ควรเตรียมเสื้อกันหนาวและรองเท้าที่เหมาะสมสำหรับการเดินป่า ควรระมัดระวังในการขับรถ เนื่องจากเส้นทางขึ้นไปยังผาเสวย มีความคดเคี้ยวและลาดชัน ข้อมูลเพิ่มเติม ผาเสวยเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติภูพาน บริเวณใกล้เคียงมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่น ๆ ที่น่าสนใจ เช่น น้ำตกผาเสวยถ้ำเสือ และพระธาตุภูพาน หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ในการวางแผนการเดินทางไปเที่ยวชมผาเสวยนะคะ